โอเคครับหน้าตาก็จะประมาณนี้
เออเอา
อะไร วันนี้จะทำอะไรครับผม
อ๋อวันนี้จะมาสอนทอดหมี่กรอบครับผม
อ๋ออันดับแรกต้องทำยังไงก่อนครับ
ก็เขย่าหมี่บะหมี่นะครับ ให้แป้งมันออก เนี่ยครับ แล้วก็เอาใส่ เอิ้นยังวะ
ใส่ตะแกรง
ใส่ตะแกรง แล้วก็
ก่อนก่อนก่อนจะทำให้มันฟูนี่ต้องทำไงบ้างครับ
เอาลง ก็ต้องเขย่าให้แป้งมันออกหมดก่อนครับ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันมันร้อน
นี่น้ำมันร้อนร้อนร้อนเกินไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ร้อนเกินไม่ได้ครับ ต้องเอาแบบพอดีพอดี เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ใช่กู หยุดหยุดไม่ใช่แล้ว อันนี้นะครับคือหมี่กรอบที่เราทอดเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับผม คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย